สวัสดีครับวันนี้ โพสต์ไปทางไอ้ Facebook อะครับว่า จะลองอัดเสียงดูอะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่จริงนั่งเล่นเฉยๆธรรมดา แล้วก็ติดใจเพลงไม่บอกเธอ นะครับ ของ Bedroom Audio นะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เพลงประกอบละครฮอร์โมนนี่แบบว่าน้องไดโพสต์เข้ามาถามว่า ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยทำยังไง เล่นทำไงก็ถ้าเป็นสไตล์ของคุณนี่กันนะครับอันนี้เล่นธรรมดาไม่มีความรู้ดนตรีแต่ว่าถ้าอยากเล่นแบบผสมเสียงเนี่ยลองทำแบบลองผิดลองถูกเนี่ย อันดับที่หนึ่งก็คือมีคอม กับเครื่องดนตรี อันนี้ของคุณนี่ก็จะมี กีตาร์ไฟฟ้า นี่ตัวนี้หนึ่งตัว อะไรอีกมีเปียโน แล้วก็กีตาร์เบส นี่ตัวนี้นะครับทีนี้หมายถึงเหล่านี้มันจะอัดรวมกันในทีละ track ในคอม ทีนี้มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างก็เริ่มจากกลองก่อน นะครับเก็บของก่อน มีกลองตัวนี้กลองลองฟังเสียงนะครับ อันนี้เปิดแบบ เป็น loop เดี๋ยวให้ดู เป็น loop อันนี้เนื้อเพลงนะ ใช่ Logic Pro มันจะมีเป็น loop ของมันเป็น ของมันนะครับทีนี้ อันที่สองก็คือเมื่อได้เสียงกลองใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันต้องมี pattern ของมันก็คือว่า ตั้งเสียง ให้เหมือนตรงกันที่เรียกว่าตั้งสายไงที่เราเรียกว่าตั้งสายตั้งสายต้องตั้งให้ตรงกันนะครับไม่ตรงกันเนี่ย มันจะสูญเสีย ความเป็นอันเดียวกันมันก็จะมีตัวเนี้ยตัวนับจังหวะเรียก metronome เดี๋ยวตั้ง metronome เนี่ยมันจะเป็น beat ของมัน ตั้ง4 4 ปั๊บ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  ตัวนี้นอกจากตั้งเป็นตั้ง timing แล้วสามารถจะตั้งจูนสาย นะครับจูนสายได้ด้วยก็คือจูนทั้งเบสทั้งกีตาร์นะครับทีนี้ เมื่อมีตัวนี้เสร็จจูนสายเรียบร้อยเสร็จเทียบเสียงดูนะครับ เช่น E อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ E ใช่ไหม ไอ้กีตาร์มันก็ต้อง E ด้วยนะครับ ในเมื่อมันจะเล่นเป็นวงกันก็ต้องให้เสียงมันเดียวกันไอ้เบสนี่เหมือนกันมันก็ต้องเป็น E เหมือนกันนะครับสายปล่อย E เท่ากันใช่ไหมครับแล้วก็เป็น C sharp minor A B เนี่ยแค่นี้ใช่ไหมนี้เวลามันขึ้นเพลงของมัน เราก็จะอัดตรงนี้เข้าไปเป็นทีละแทร็ก เป็น อยากเดินใกล้เธอ เอาผิด เธอ เธอวันแรกเธอ สักใจ เธอจะวุ่นวาย ฉันรักง่าย นี่เห็นไหมสี่คอร์ดเช่นเดียวกัน ถ้าเปิดลูปก็เป็น ถึงไหนละ4 นาทีครึ่งแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็น มองเห็นไหมวะ power chord power chord อยาก ใกล้เธอ เธอ แล้วบอก บอก อย่าบอกตอนนี้ได้ไหม บอกตอนนี้ได้ ไหม จะบอกความรักแต่ได้ไปนั้นไม่ใช่ ไม่ต้องเสียใจจะพูดไป ไม่พอแล้ว ฝากความรักที่บ้านเธอบ้านที่ไม่ใช่ ไป เนี่ยไป เนี่ย แต่ต้องเล่น แล้วก็อัดลงไปทีละแทร็กของมันไป เข้าใจไหมน้องได้ แต่ทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ทางทฤษฎีมันก็อัดไปก็จะเจอปัญหาไปไม่รู้ทำได้หรือเปล่าขนาดไหนนะครับลองดูแล้วกัน